สวัสดีครับ อยู่กับเกม Bleach Brave Souls วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาตู้เทศกาลนะฮะ เขามีกดครั้งแรก 50 เพชร ผมจะกดสัก 2 step พอ แค่กด สนุกสนุกนะ กดเล่นๆ มาเดี๋ยวผมจะกด หมุนกาชาหนึ่งครั้ง 25 เพชรก่อนเลย 50 เพชร ไป ผมจะกดแค่2 step พอ
今の
มา อีกหนึ่งที โอเค
わしを動かすのは。
ครับ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะฮะ ขอบคุณครับ